รู้ไหมว่ายูเซบิโอ เสือดำแห่งโมซัมบิก มีประวัติมายังไง <coughs> สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับประวัติศาสตร์ป .สาม วันนี้เราจะพักเรื่องราวของสงครามและการปฏิวัติทางการเมืองแบบเครียดๆมาสู่สนามรบอีกแบบหนึ่งที่ใช้ลูกกลมๆเป็นอาวุธ และใช้ผืนหญ้าเป็นสมรภูมิ ถ้าผมพูดถึงชื่อคริสเตียโนโรนัลโด ทุกคนในยุคนี้คงรู้จักเขาในฐานะเทพเจ้าลูกหนังของโปรตุเกส แต่เพื่อนๆทราบไหมครับ ว่าก่อนที่โลกจะมีโรนัลโด โปรตุเกสเคยมีชายคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน และสำหรับคนรุ่นปู่รุ่นพ่อ เขาคือภาพจำที่งดงามและเจ็บปวดที่สุดของฟุตบอลโปรตุเกส ชายคนนั้นมีชื่อว่ายูเซบิโอ ดาซิลวา เฟเรรา หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่ายูเซบิโอ ภาพที่โลกจำเกี่ยวกับเขาได้ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่ตอนที่เขาชูถ้วยแชมป์ครับ แต่เป็นภาพในฟุตบอลโลกป หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษ หลังจบเกมรอบรองชนะเลิศ ชายผิวดำร่างบึกบึนเดินออกจากสนาม ทั้งน้ำตาร้องไห้ฟูมฟายเหมือนเด็กน้อยที่ใจสลาย ภาพนั้นมันทรงพลังมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่น้ำตาของความพ่ายแพ้ แต่มันคือน้ำตาของชายผู้แบกความหวังของคนสองทวีปไว้บนบ่า วันนี้เราจะมาถอดรหัสชีวิตของยูเซบิโอ เจ้าของฉายาเสือดำแห่งโมซัมบิก เราจะไม่ได้คุยแค่เรื่องการยิงประตูครับ แต่เราจะคุยเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือเรื่องของลัทธิล่าอาณานิคม หรือ colonialism การเมืองในยุคเผด็จการซาลาซา และคำถามสำคัญทางสังคมวิทยาที่ว่าทำไมนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกยุคนั้น ถึงถูกรัฐบาลประกาศให้เป็นสมบัติของชาติที่ห้ามขายและห้ามย้ายประเทศ ก่อนที่เราจะไปดูความสำเร็จ เราต้องย้อนเวลากลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ ยูเซบิโอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่เมืองลอเรนโซมาเกส ซึ่งปัจจุบันคือกรุงมาปูโต เมืองหลวงของประเทศโมซัมบิก ในเวลานั้นโมซัมบิกไม่ใช่ประเทศเอกราชครับ แต่เป็นอาณานิคมโพ้นทะเลของโปรตุเกส นี่คือบริบททางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมาก เพราะมันหมายความว่ายูเซบิโอเกิดมาในฐานะพลเมืองชั้นสองในดินแดนของตัวเอง แต่ในทางกฎหมายเขาคือคนโปรตุเกส ยูเซบิโอเติบโตมาในย่านสลัมที่ชื่อว่ามาฟาราลา ชีวิตของเขายากจนข้นแค้น พ่อของเขาเสียชีวิตด้วยโรคบาดทะยักตั้งแต่วัย แปด ขวบ ทิ้งให้แม่ต้องเลี้ยงดูลูก เก้า คนตามลำพัง ของเล่นชิ้นเดียวที่เขามีคือลูกฟุตบอลที่ทำจากถุงเท้าเก่าๆม้วนรวมกัน แล้วยัดด้วยหนังสือพิมพ์ ทฤษฎีทางสังคมวิทยาการกีฬามักจะพูดถึงเรื่องความหิวโหย หรือ hunger ว่าเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของนักกีฬาจากทวีปอเมริกาใต้และแอฟริกา สำหรับยูเซบิโอ ฟุตบอลไม่ใช่แค่งานอดิเรก แต่มันคือตั๋วใบเดียวที่จะพาเขาและครอบครัวหนีออกจากความยากจน เขาเล่นฟุตบอลเท้าเปล่าบนสนามดินลูกรังที่เต็มไปด้วยหินคมๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือเบ้าหลอมที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับฝ่าเท้าและข้อเท้าของเขา จนกลายเป็นที่มาของลูกยิงตีนระเบิดในตำนาน เรื่องราวการค้นพบยูเซบิโอฟังดูเหมือนนิยายปรัมปราครับ มีตำนานเล่าว่าโค้ชชาวบราซิลชื่อคาร์ลอส บาวเออร์ ซึ่งเคยคุมทีมเซาเปาโล ได้แวะไปตัดผมที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งในกรุงลิสบอน แล้วได้คุยกับอดีตนักเตะโมซัมบิกคนหนึ่ง ชายคนนั้นเล่าให้บาวเออร์ฟังว่า ที่บ้านเกิดของเขามีเด็กคนหนึ่งที่วิ่งเร็วกว่าลม และยิงแรงเหมือนปืนใหญ่ บาวเออร์สนใจมาก จึงบินไปดูฟอร์มด้วยตาตัวเอง และเมื่อเห็นฝีเท้าของยูเซบิโอ เขารีบแนะนำให้สโมสรเบนฟิก้ายักษ์ใหญ่แห่งโปรตุเกสดึงตัวมาร่วมทีมทันที แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นครับ เพราะยูเซบิโอเล่นให้กับทีมสปอร์ติ้งลอเรนโซมาเกสซึ่งเป็นทีมลูกข่ายของสปอร์ติ้งลิสบอนคู่ปรับตลอดกาลของเบนฟิก้า ตรงนี้แหละครับที่กลายเป็นมหากาพย์การชิงตัวที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโปรตุเกส มีทั้งการลักพาตัว การใช้รหัสลับ และการซ่อนตัวในโรงแรม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขยายความกันครับ ว่ามันตื่นเต้นขนาดไหน ประเด็นที่ผมอยากชวนเพื่อนๆวิเคราะห์คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างยูเซบิโอกับระบอบเผด็จการของโปรตุเกสในยุคนั้นครับ ในยุคทศวรรษที่ หกสิบ โปรตุเกสปกครองโดยอันโตนิโอ ซาลาซา ผู้นำเผด็จการขวาจัดภายใต้ระบอบที่เรียกว่าเอสตาโดโนโวหรือรัฐใหม่ รัฐบาลของซาลาซาพยายามยึดครองอาณานิคมในแอฟริกาไว้ให้นานที่สุด ในขณะที่อังกฤษและฝรั่งเศสเริ่มปลดปล่อยอาณานิคมแล้ว ซาลาซาใช้ทฤษฎีทางสังคมที่เรียกว่าลูโซทรอปิคอลิซึมเพื่อโฆษณาชวนเชื่อว่าโปรตุเกสเป็นชาติที่ไม่เหยียดผิว และสามารถอยู่ร่วมกับคนพื้นเมืองในอาณานิคมได้อย่างกลมเกลียว และยูเซบิโอนี่แหละครับ คือเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อชิ้นสำคัญที่สุด รัฐบาลโปรตุเกสเชิดชูยูเซบิโอในฐานะตัวอย่างความสำเร็จของการผสมผสานทางเชื้อชาติ เขาถูกใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อบอกโลกว่า ดูสิ คนผิวดำจากโมซัมบิกก็เป็นฮีโร่ของโปรตุเกสได้ ดังนั้นโมซัมบิกจึงควรเป็นของโปรตุเกสต่อไป มันเป็นเรื่องตลกร้ายครับ ชายผู้เป็นฮีโร่ของชาติกลับถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกดขี่แผ่นดินเกิดของตัวเอง โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวหรือไม่อาจขัดขืนได้ ก่อนจะไปสู่จุดหมายปลายทางของเรา เราต้องมาคุยเรื่องเทคนิคฟุตบอลกันสักนิดครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจเขาได้มากยิ่งขึ้น ฉายาเสือดำหรือ Black Panther ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ยูเซบิโอคือนักเตะที่มีวิวัฒนาการทางร่างกายล้ำหน้ายุคสมัยไปมาก ในยุคนั้น นักฟุตบอลส่วนใหญ่จะเน้นเทคนิค หรือไม่ก็เน้นพละกำลังไปเลย แต่ยูเซบิโอมีทั้งสองอย่างครับ เขาวิ่งร้อยเมตรได้ภายในเวลา สิบเอ็ด วินาที ซึ่งเร็วพอๆกับนักวิ่งโอลิมปิก เขามีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงมาก จนสามารถยิงลูกฟุตบอลจากระยะ สามสิบ หรือ สี่สิบ หลา ให้พุ่งเข้าประตูได้ โดยที่ผู้รักษาประตูมองไม่ทัน สไตล์การเล่นของเขาคือการผสมผสานระหว่างความดิบเถื่อนของฟุตบอลแอฟริกัน กับแท็กติกฟุตบอลยุโรป เขาเลี้ยงบอลเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังตะปบเหยื่อ คือพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง และจบสกอร์ด้วยความเด็ดขาด ไม่ลีลาเยอะเหมือนนักเตะบราซิล แต่ทรงประสิทธิภาพเหมือนเครื่องจักร เราได้เห็นภาพกว้างๆของเด็กชายจากสลัมโมซัมบิก ผู้กลายมาเป็นความหวังของจักรวรรดิโปรตุเกสที่กำลังเสื่อมถอย เราได้เห็นปมขัดแย้งเรื่องเชื้อชาติและการเมืองที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อฟุตบอล หลังจากนี้เราจะไปเจาะลึกเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเขาครับ เราจะไปดูเบื้องหลังการย้ายทีมที่เหมือนหนังสายลับ การพาเบนฟิก้าโค่นราชันชุดขาวเรอัลมาดริด และไฮไลท์สำคัญที่สุดคือฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เราจะไปดูแมตช์หยุดโลกกับเกาหลีเหนือที่ยูเซบิโอยิงคนเดียว สี่ ประตู พลิกนรกกลับมาชนะ และเกมรอบรองชนะเลิศที่เขาต้องดวลกับบ๊อบบี้ชาลตันของอังกฤษ รวมถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมยูเวนตุสและอินเตอร์มิลาน ถึงยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อตัวเขา แต่ซาลาซากลับสั่งห้ามเด็ดขาดด้วยกฎหมายพิเศษ แต่เบนฟิก้าทีมคู่รักคู่แค้น ภายใต้การนำของกุนซือผู้ยิ่งใหญ่เบลากัดมันไม่ยอมแพ้ครับ พวกเขาไหวตัวเร็วกว่า และยื่นข้อเสนอเป็นเงินสดก้อนโตให้กับแม่ของยูเซบิโอ ซึ่งสำหรับครอบครัวที่ยากจน เงินก้อนนั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้ทันที แม่ของยูเซบิโอจึงตอบตกลงเซ็นสัญญากับเบนฟิก้า เมื่อข่าวนี้รั่วไหลออกไปทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนโกรธเป็นฟืนเป็นไฟครับ พวกเขาพยายามจะขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้ยูเซบิโอเดินทางเข้าโปรตุเกส หรือถ้ามาถึงแล้วก็ต้องฉกตัวไปให้ได้ เบนฟิก้าจึงต้องวางแผนซ้อนแผนเหมือนหนังจารกรรมครับ เมื่อยูเซบิโอเดินทางมาถึงกรุงลิสบอนในเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ของเบนฟิก้าไม่ได้พาเขาไปที่สนามซ้อม แต่พาเขาขึ้นรถหนีไปซ่อนตัวที่โรงแรมในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ทางตอนใต้ที่ชื่อว่าอัลกาฟ ตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์ที่ซ่อนตัว ยูเซบิโอถูกห้ามไม่ให้ออกไปไหน ห้ามติดต่อใคร และเพื่อความปลอดภัย เบนฟิก้าได้ตั้งรหัสลับเรียกชื่อเขาว่ารูธมาลอโซ เพื่อตบตาคู่แข่งและนักข่าว นี่คือความวุ่นวายระดับชาติที่เกิดขึ้นเพียงเพราะเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปีคนเดียวครับ ในที่สุดเรื่องราวก็ต้องไปจบที่ศาล และศาลตัดสินให้สัญญากับเบนฟิก้าเป็นโมฆะไม่ได้ ยูเซบิโอจึงได้สวมเสื้อสีแดงของเหยี่ยวลิสบอนอย่างเป็นทางการ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานเท่านั้นครับ หลังจากเคลียร์ปัญหาเรื่องสัญญาได้ ยูเซบิโอใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวครับ เขาลงสนามนัดแรกก็ยิงแฮตทริกได้ทันที แต่เวทีที่แจ้งเกิดเขาให้โลกได้รู้จักจริง ๆ คือนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยหกสิบสอง คู่แข่งของเบนฟิก้าในวันนั้นคือเรอัลมาดริด ราชันชุดขาวจากสเปนที่นำทัพโดยสองตำนานลูกหนังโลก อัลเฟรโด ดิสเตฟานโน และเฟเรนซ์ ปุสกัส ในยุคนั้นเรอัลมาดริดคือเทพเจ้าที่ไม่มีใครล้มได้ครับ พวกเขาผูกขาดแชมป์ยุโรปมาตลอด ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ที่ดุเดือด เรอัลมาดริดนำอยู่ สาม ประตูต่อ สอง โดยปุสกัสยิงคนเดียว สาม ลูก หลายคนคิดว่าเบนฟิก้าคงไม่รอด แต่ในครึ่งหลังเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีที่ชื่อยูเซบิโอ ได้ระเบิดฟอร์มที่ทำให้คนทั้งโลกต้องอ้าปากค้าง เขาใช้ความเร็วและความแข็งแกร่ง ฉีกกระชากแนวรับของมาดริดจนเปื่อยยุ่ย และยิง สอง ประตูสำคัญ ปิดท้ายช่วยให้เบนฟิก้าพลิกกลับมาชนะ ห้า ประตูต่อ สาม คว้าแชมป์ยุโรปไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ หลังจบเกมมีภาพประวัติศาสตร์เกิดขึ้นครับ เฟเรนซ์ ปุสกัส ตำนานชาวฮังการีเดินเข้ามาหายูเซบิโอ แล้วถอดเสื้อแข่งของตัวเองยื่นให้ นี่ไม่ใช่แค่การแลกเสื้อธรรมดาครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการส่งมอบคบเพลิงจากราชันองค์เก่า สู่ราชันองค์ใหม่แห่งวงการลูกหนังยุโรป ทีนี้เราขยับเข็มนาฬิกามาที่ปีครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ฟุตบอลโลกที่ประเทศอังกฤษ นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นฟุตบอลโลกของยูเซบิโอ แม้ว่าเขาจะไม่ได้แชมป์ก็ตาม ในรอบแบ่งกลุ่ม โปรตุเกสต้องเจอกับแชมป์เก่าอย่างบราซิล ที่มีเปเล่ราชาลูกหนังโลกนำทัพ สื่อมวลชนพาดหัวข่าวว่านี่คือการดวลกันระหว่างราชาเปเล่กับเจ้าชายยูเซบิโอ ผลการแข่งขันออกมาเกินคาดครับ โปรตุเกสถล่มบราซิลไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ส่งบราซิลตกรอบแรกอย่างชอกช้ำ ในเกมนั้นยูเซบิโอยิงได้ สอง ประตู และโชว์ฟอร์มข่มเปเล่ที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ได้อย่างสิ้นเชิง มันเป็นการประกาศศักดาว่ายุคสมัยใหม่ได้มาถึงแล้ว แต่แมตช์ที่กลายเป็นตำนานเล่าขานกันไม่รู้จบ คือเกมในรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่พบกับเกาหลีเหนือครับ เพื่อนๆต้องจินตนาการภาพตามนะครับ เกาหลีเหนือในตอนนั้นคือม้ามืดที่ไม่มีใครรู้จัก พวกเขาเพิ่งเขี่ยอิตาลีตกรอบมาหมัดๆ เริ่มเกมไปได้แค่ ยี่สิบห้า นาที สกอร์บอร์ดที่สนามกูดิสันพาร์คแสดงผลว่า เกาหลีเหนือนำโปรตุเกส สาม ประตูต่อศูนย์ ทั่วโลกช็อกครับ ทีมเต็งอย่างโปรตุเกสกำลังจะถูกทีมจากเอเชียเขี่ยตกรอบ เละเทะในวินาทีที่เพื่อนร่วมทีมถอดใจ ยูเซบิโอเดินไปหยิบลูกบอลจากก้นตาข่าย เดินกลับมาที่จุดเขี่ยบอลแล้วตะโกนปลุกใจเพื่อนร่วมทีม เขาเริ่มเปิดโหมดปีศาจครับ ยูเซบิโอใช้ความสามารถเฉพาะตัว เลี้ยงฝ่าวงล้อม ยิงไกล ยิงจุดโทษ เขาทำทุกอย่างด้วยตัวเองจนกระทั่งจบเกม เขายิงคนเดียว สี่ ประตู พาโปรตุเกสพลิกนรกกลับมาชนะ ห้า ประตูต่อ สาม ในทางจิตวิทยาการกีฬา นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของภาวะลื่นไหลหรือ flow state คือสภาวะที่นักกีฬามีสมาธิสูงสุด จนลืมความเหนื่อยและความกดดัน ยูเซบิโอในวันนั้นคือนิยามของคำว่า one man show หรือข้ามาคนเดียวอย่างแท้จริง เส้นทางของโปรตุเกสเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศ โดยต้องพบกับเจ้าภาพอังกฤษ เรื่องดราม่าเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนแข่งครับ เดิมทีคู่นี้ถูกกำหนดให้เตะที่สนามกูดิสันพาร์คในเมืองลิเวอร์พูลซึ่งโปรตุเกสคุ้นเคย แต่ฝ่ายจัดการแข่งขันซึ่งก็คืออังกฤษ จู่ๆก็ประกาศโยนนายสนามไปเตะที่เวมบลีย์ในลอนดอนแทน ฝ่ายโปรตุเกสประท้วงหนักมาก เพราะมองว่านี่คือการเอาเปรียบ เพื่อให้อังกฤษได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง และไม่ต้องเดินทางไกล ทฤษฎีสมคบคิดในตอนนั้น เชื่อว่าฟีฟ่าและอังกฤษทำทุกทางเพื่อสกัดดาวรุ่งโปรตุเกส เพราะกลัวฟอร์มของยูเซบิโอ ในเกมนั้นอังกฤษวางแผนมาเพื่อหยุดยูเซบิโอโดยเฉพาะ โดยส่งน็อบบี้สไตล์กองกลางตัวรับขาโหดให้ตามประกบยูเซบิโอเหมือนเงาตามตัว ไม่ให้หายใจหายคอ ยูเซบิโอพยายามสู้สุดชีวิต แต่ก็ถูกตัดออกจากเกมเกือบสมบูรณ์ เขาทำได้เพียงหนึ่งประตูจากจุดโทษ และโปรตุเกสแพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง หลังจบเกม ภาพที่คนทั่วโลกเห็นคือยูเซบิโอร้องไห้อย่างไม่อายใคร เขาเดินออกจากสนามทั้งน้ำตาอาบแก้ม เป็นภาพความพ่ายแพ้ที่สวยงามและน่าเห็นใจที่สุดภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์ เขาได้รางวัลรองเท้าทองคำในฐานะดาวซัลโวสูงสุด เก้า ประตู แต่มันชดเชยความฝันที่แตกสลายไม่ได้ หลังจากฟุตบอลโลก ยูเซบิโอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก สโมสรยักษ์ใหญ่ในอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานและยูเวนตุส พร้อมทุ่มเงินสถิติโลกเพื่อดึงตัวเขาไปร่วมทีม ยูเซบิโอเองก็อยากไปครับ เพราะค่าเหนื่อยที่อิตาลีเสนอให้นั้นมากกว่าที่เขาได้รับที่เบนฟิก้าหลายเท่า และมันจะทำให้ครอบครัวเขาสบายไปตลอดชาติ แต่ฝันนั้นก็ต้องสลายครับ เมื่ออันโตนิโอ ซาลาซา ผู้นำเผด็จการโปรตุเกสได้ออกคำสั่งสายฟ้าฟาด ประกาศให้ยูเซบิโอเป็นสมบัติของรัฐ หรือ Patrimônio do Estado คำสั่งนี้มีความหมายทางกฎหมายและทางการเมืองว่ายูเซบิโอห้ามย้ายไปค้าแข้งต่างประเทศ ห้ามถูกซื้อขาย และต้องเล่นอยู่ในโปรตุเกสเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเท่านั้น ในมุมมองของรัฐศาสตร์ นี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานครับ คือสิทธิในการประกอบอาชีพและการเดินทาง แต่ในระบอบเผด็จการร่างกายและพรสวรรค์ของยูเซบิโอไม่ได้เป็นของเขาครับ แต่เป็นของชาติ ซาลาซารู้ดีว่ายูเซบิโอคือเครื่องมือทางการทูตที่ดีที่สุดที่โปรตุเกสมีการปล่อยให้เขาย้ายไปอิตาลี เท่ากับเสียสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีระหว่างเจ้าอาณานิคมกับเมืองขึ้น ยูเซบิโอจึงต้องจำใจเล่นให้เบนฟิก้าต่อไป ด้วยค่าเหนื่อยที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงของเขามาก เขาเป็นราชาที่สวมมงกุฎทองคำแต่ขาถูกล่ามโซ่ตรวนไว้กับเสาหลักของชาติ การถูกใช้งานอย่างหนักทั้งในสโมสรและทีมชาติ โดยไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ทันสมัยมาช่วยรองรับ เริ่มส่งผลต่อร่างกายของเขาครับ เข่าซ้ายของยูเซบิโอเริ่มมีปัญหาเรื้อรัง เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดหลายครั้ง และต้องเล่นฟุตบอลทั้งที่ยังเจ็บปวด หมอประจำทีมเคยกล่าวว่า เข่าของยูเซบิโอในวัย ยี่สิบ ปลายๆ มีสภาพเหมือนเข่าของคนแก่อายุ หกสิบ แต่ด้วยใจที่สู้และความจงรักภักดี เขาไม่เคยปฏิเสธการลงสนาม เขาใช้ยาแก้ปวดและใจบันดาลแรงวิ่งสู้ฟัดจนนาทีสุดท้ายเสมอ ในช่างเราได้เห็นกราฟชีวิตที่พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดที่อังกฤษ และเริ่มถูกบีบคั้นด้วยอำนาจทางการเมืองที่เรามองไม่เห็น ยูเซบิโอไม่ได้สู้แค่กับกองหลังคู่แข่งครับ แต่เขาสู้กับโชคชะตาที่ถูกกำหนดโดยผู้มีอำนาจด้วย หลังจากที่ยูเซบิโอต้องทนทุกข์อยู่ในกรงทองคำของซาลาซาร์มานานกว่า สิบ ปี จุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์โปรตุเกสและชีวิตของเขาก็มาถึง ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าการปฏิวัติดอกคาร์เนชั่น กลุ่มนายทหารหนุ่มฝ่ายซ้ายได้ก่อการรัฐประหารโดยไม่มีการนองเลือด โค่นล้มระบอบเผด็จการเอสตาโดโนโวลงได้สำเร็จ ประชาชนออกมามอบดอกคาร์เนชั่นสีแดงให้กับทหาร เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพและเสรีภาพ ผลพวงจากการปฏิวัติครั้งนี้ไม่ได้แค่คืนประชาธิปไตยให้คนโปรตุเกสครับ แต่มันหมายถึงการสิ้นสุดของจักรวรรดิอาณานิคม ด้วยโมซัมบิกและประเทศอื่น ๆ ในแอฟริกาได้รับเอกราช และยูเซบิโอก็ได้รับอิสรภาพในการย้ายทีมเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่โชคร้ายครับ อิสรภาพนี้มาช้าไปในวัย สามสิบสอง ปี ร่างกายของเขาบอบช้ำจากการใช้งานหนัก เข่าทั้งสองข้างพังยับเยิน สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปไม่ได้สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ยูเซบิโอตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในลีกอเมริกาเหนือ หรือ เอ็น เอ เอส แอล เหมือนกับเปเล่และตำนานคนอื่นๆ เพื่อหาเงินก้อนสุดท้าย และเล่นฟุตบอลในระดับที่ไม่กดดันมากนัก เขาเล่นให้กับทีมอย่างบอสตันมินิทเมนและโตรอนโตเมโทรโครเอเชีย และแม้ร่างกายจะโรยรา แต่สัญชาตญาณเพชฌฆาตยังอยู่ครับ เขายังคงยิงประตูได้เรื่อยๆ และพาทีมคว้าแชมป์ได้ด้วย หลังจากแขวนสตั๊ดยูเซบิโอไม่ได้หายไปไหนครับ เขากลับมาที่เบนฟิก้าทำงานเป็นทูตสโมสรและทูตฟุตบอลของโปรตุเกส ภาพลักษณ์ของเขาเปลี่ยนจากนักเตะผู้ดุดัน กลายเป็นคุณลุงใจดีที่คอยให้กำลังใจนักเตะรุ่นหลาน เขามักจะไปปรากฏตัวในแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสทุกครั้งที่มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ เพื่อไปเป็นขวัญและกำลังใจ เราจะเห็นภาพเขาดีใจจนตัวโยน หรือร้องไห้เสียใจร่วมกับรุ่นน้องอย่างหลุยส์ฟิโก้ หรือคริสเตียโนโรนัลโดเสมอ ในวันที่ ห้า มกราคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ยูเซบิโอเสียชีวิตลงด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ข่าวการเสียชีวิตของเขาทำให้โปรตุเกสหยุดนิ่ง รัฐบาลประกาศไว้อาลัยระดับชาติ สาม วัน ธงชาติถูกลดลงครึ่งเสา ร่างของเขาถูกนำไปแห่รอบสนามเอสตาดิโอดาลุสของเบนฟิก้า ท่ามกลางแฟนบอลนับหมื่นที่มาร้องเพลงเชียร์ชื่อเขาเป็นครั้งสุดท้าย สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือร่างของเขาถูกนำไปฝังที่ National Pantheon หรือสุสานแห่งชาติ ซึ่งเป็นที่ฝังศพของกษัตริย์ ประธานาธิบดี และบุคคลสำคัญที่สุดของโปรตุเกสเท่านั้น ยูเซบิโอเป็นนักกีฬาคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเกียรตินี้ บทเรียนจากชีวิตของยูเซบิโอสอนอะไรเราบ้าง ประการแรก เขาคือผู้บุกเบิกนักฟุตบอลเชื้อสายแอฟริกันคนแรกที่ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ความสำเร็จของเขาเปิดประตูแห่งโอกาสให้นักเตะผิวสีรุ่นหลังนับล้านคนได้มีที่ยืนในวงการฟุตบอลยุโรป ประการที่ สอง เขาคือสัญลักษณ์ของการก้าวข้ามความขัดแย้ง แม้ว่าเขาจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของเจ้าอาณานิคม แต่ยูเซบิโอไม่เคยแสดงความเกลียดชัง เขารักทั้งโปรตุเกสและโมซัมบิก เขากลายเป็นจุดเชื่อมโยงทางจิตใจที่ทำให้คนสองชาตินี้ยังคงมีความผูกพันกัน แม้จะผ่านประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดมาด้วยกัน ประการสุดท้ายคือเรื่องของความจงรักภักดีและความเป็นมืออาชีพ แม้จะถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องค่าเหนื่อย หรือถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ แต่ทุกครั้งที่ลงสนามยูเซบิโอทุ่มเทเกินร้อยเสมอ เขาเล่นเพื่อความสุขของแฟนบอล ไม่ใช่เพื่อเงินหรืออำนาจ สุดท้ายนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองมองไปที่รูปปั้นของยูเซบิโอหน้าสนามเบนฟิก้าครับ เป็นรูปปั้นทองแดง ขณะที่เขากำลังง้างเท้ายิงประตู ใบหน้ามุ่งมั่นเต็มไปด้วยพลัง รูปปั้นนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องระลึกถึงนักฟุตบอลที่เก่งกาจ แต่เป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงเด็กชายยากจนคนหนึ่ง ที่ใช้พรสวรรค์และความมุมานะ พาตัวเองออกจากสลัม ก้าวข้ามอคติทางเชื้อชาติ และเอาชนะใจคนทั้งโลกได้สำเร็จ ยูเซบิโออาจจะจากไปแล้ว แต่ตำนานเสือดำแห่งโมซัมบิก จะยังคงวิ่งโลดแล่นอยู่ในความทรงจำของพวกเรา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครก็ตามที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ ให้รู้ว่าไม่ว่าต้นทุนชีวิตคุณจะต่ำแค่ไหน ถ้าคุณมีความฝันและไม่ยอมแพ้ คุณก็เป็นราชาในแบบของคุณได้ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางย้อนรอยประวัติศาสตร์ลูกหนังที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกนี้มาตลอดจนจบ หวังว่าเรื่องราวของยูเซบิโอจะทำให้เพื่อนๆดูฟุตบอลสนุกขึ้น และเข้าใจโลกมากขึ้น สำหรับวันนี้ประวัติศาสตร์ป .สาม ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ